Intro นะครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะ อยู่กับผมนะ Zylnazter นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Among to Sleep นะครับ เป็นเกม Alpha นะฮะ ยัง Alpha อยู่ยังไม่เป็น Beta ก็ไม่ต้องตกใจสภาพหน้านะครับ คือ มาร์กหน้าครับ แล้วก็นอนไม่หลับ ก็เลยเล่นเกมผีแม่งเลย เป็นเกมที่น้องๆ request กันเข้ามาพอสมควรครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นประมาณว่า เราเป็นเด็กอายุสองขวบแบบตัวเล็กๆเลย อืม อารมณ์เหมือนแบบ เราเป็นเด็กแล้วก็แบบพ่อแม่ ปล่อยให้นอนอยู่ในเปลคนเดียวเนี่ย
I was when I was young.
โอ้ shit เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ต้องกล่อมกูก็ได้มั้ง โอ้ย เสียงกล่อมมึงนี่เนาะ ไม่ไม่ร้องแบบอะไร อืม ตื่นแล้วครับ ตึงหน้าเหี้ยๆเลย โอ้ มันเราอยู่ในเปลนะฮะ Yeah that's right ลืมตาขึ้นมาครับ เพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ อยู่บนโลกใบที่เคยทำไมหมีเลื่อนเอง วู้ว้าว เอาละมึง เอาละมึง กูถึงกับหลับตาลง หมีไปไหนน่ะ เอ้ย แล้วโอ้เปกูก็เลื่อนได้ด้วย โอ้ย มันนอนไม่ได้แล้วอย่างงี้ อือหือ อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี เตียงก็ล้มลงมา เราเป็นเด็กครับ การ control นี้ทำไงบ้างวะ ไม่รู้ที่แน่ๆนี่อะไรวะ ไม่รู้ครับไปก่อน กดชิปเพื่อวิ่งนะฮะ เอียงซ้ายเอียงขวา มืดจังเลยครับผม เด็กน้อยต้องเผชิญโลกกว้างเพียงคนเดียวมันน่าสงสารซะเหลือเกิน โอ้ ประตูสูงไปครับ เราทำไงครับ โอ้ เราเลื่อนเก้าอี้เลยครับ อืม กูยืนขึ้นเลย เอาแล้วไง เออ อยู่ดีไม่ว่าดีนะมึงนะ ฮึจะฮึจะคานไวๆครับ ประตูห้องนี้เปิดอยู่ครับ เราต้องเข้าไปเสือก เฮ้ย ได้ยินเหมือนผมปะ เสียงใครไม่รู้ครับ วากอยู่ในตู้นะฮะ ใครอยู่ในตู้อะ ล็อกด้วยสัตว์ อย่าบอกว่า โอ้โห มึงเอาคนเข้าไปปั่นถอดปลั๊กได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ได้เหรอ อ้าว ได้เฉย ก็ถอดครับ เอาหมี หมีโดนปั่นครับ อุ๊ย เราต้องไปหาแม่ของเธอ เอาละครับพี่หมีบอกว่าให้เราตามหาแม่ครับ แม่กูอยู่ไหน พูดเล่นแบบโทนี่จาพนม โอ้โอ้โว้โว้อะไร ประตูนี้ก็เปิดเชื้อเชิญยังเลยครับ ตรงนี้มีอะไรอ่ะ มันมืดมากเลยครับ ผมมองไม่เห็นควยอะไรทั้งนั้นนะ ประตูเปิดไม่ได้แน่นอน แน่นอนครับว่าเราต้องลงไปข้างล่างนะฮะ คานแบบในตรัส มีคนบอกว่าผู้สร้างเป็นทีมเดียวกับ Outlast นะฮะ ผมไม่รู้จริงหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ไปสืบเสาะหาความจริงมากมาย แต่ที่แน่ๆตอนนี้กูกลัวมากเลย กลัวหน้าตัวเองด้วยเนี่ย ฮึม โทษ ว้าว ว่าไงตุ๊กตาน้อย โยนของได้ด้วยเยี่ยม ไปไงวะเนี่ย นี่มีอะไรไม่รู้ถือไว้ก่อนครับ เพื่อความอุ่นใจ ไม่โยนไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลยเลย โอ้โหใจเย็นๆ จะพาหาแม่มึงหรือไงฮะ นี่เนี่ย โยนหมดอะไรโยนได้กูก็โยนอะไรโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย อะไรหล่น อะไรหล่นเหรอ ไม่จริงเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ใช่ไหม เตารีดเหรอ เตารีดเอาลงมา เอาลงมา เอาลงมาไม่ได้เหรอ เอามาดิ ควย นี่ นี่ หมีน้อย มานั่งนี้จริงๆ ถ้าตามเกมผีทั่วไปมันจะโยกเองนะฮะ แล้วใครทัก stream กูตอนตีสามวะเนี่ย เอาจริงๆที่นอนไม่หลับคือพรุ่งนี้ผมมีเดทครับ อ้ายเขินจุง แต่แบบมันตื่นเต้นอะไรตกนักหนาเนี่ยไอสัตว์ ควยเลยวะ โยนเช็ค โยนเช็คก่อน ตู้เย็นเปิดเองอะ ขวดนมเราครับ ปิดก่อนได้ไหม ปึ๊บ โอเค ช่วยแม่ประหยัดไฟ เขาบอกให้เราไปตามหาแม่ครับ ทำไมห้องครัวเละจังวะ ฮะ อืม เปิดก็ได้ ดีดีดี เปิดให้ทุกตู้ไปเลยน่ะนะ เฮ้ยทำไมน่ากลัวจังวะ โอ้ยเฮียจะชนหัวกูเลยสัตว์ นี่ ด้วยความที่เป็นเด็กสองขวบครับเราซนได้ทุกที่บนโลก อืมว่าไงเนี่ยตุ๊กตานายดูเศร้าจังเลยนะ โอ้ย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 อะไรอะไรไอสัตว์คุยกับตุ๊กตาอยู่ โยนใส่แม่งเลยฟืดฟืดพ่อมึงดิ ต้องเอาเก้าอี้ไปปีนใช่ไหม นี่เพราะเราเปิดประตูไม่ได้ครับประตูมันอยู่สูงครับ แต่ไม่ว่าจะสูงเท่าใด ก็ไปถึง Anybody here ไม่มีคำว่าสู้เราต้องช่วยพ่อแม่จัดรองเท้าเป็นระเบียบนะครับ โอ้เจ้า อู้นี่ต้องวางข้างบนครับสวยงามครับ อันนี้คู่กับอันนี้นี่บูทเหรอ บูทบูทบูทหยิบไม่ได้วะเฮ้ย เอาโยนไม่ได้ครับหนักเกิน ออกประตูนี้ปะ ไม่ใช่ครับมันไม่มี object ให้เราคลิกเลย ดังนั้นเราก็ต้องไปทางนี้ โอ้ยเสียงอือหือแทบจะตีหน้ากู นี่เปิดได้ไหมไม่ได้ไม่มี object ครับดังนั้นต้องไปตรงครับ เฮ้ยเออ เกมมันสร้างให้น่ากลัวเพราะว่ามุมมองเราเป็นเด็กที่คลานอยู่ครับเราไม่สามารถวิ่งเร็วได้เสียงกุ้งกิ้งเฮียอะไร มันอยู่ไม่ได้ เห็นหน้าตัวเองก็กลัวนะครับตอนนี้เฮ้ยเจ้าเอออืมโยนปุ๊บมึงก็ผ่าตอบสนอง เสียงอะไรอะ ผมว่าแม่งบ้านเรานี่แปลกๆนะฮะตั้งแต่ตุ๊กตาหมีกู Holy shit ไปไหนวะเนี่ย มืดจังเลยเนาะ ทำไมมืดอย่างนี้วะ เฮ้ยนี่ไงมีทางไปโอ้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 เดี๋ยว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  ขอไปทางนี้ครับ ขอปฏิเสธที่จะอยู่ในที่มืดนะฉันไม่ชอบมันเลยเนี่ยนะ นี่มันที่สว่างมันเป็นที่ที่ เกิดมาเพื่อเรานะฮะ หืม เฮ้ย เราต้องหาอะไรมาเปิดประตูครับ ที่สูงสูงอะ อย่าบอกว่าเราต้องปีนขึ้นไป กลัวใช่อะโอเคปีนก็ปีนไอ้สัตว์ แหมออกแนว puzzle เล็กน้อยนะครับเนี่ย ว่าเราต้องปีนนะครับเพื่อที่จะเปิดประตูครับเราเห็น แม่เราอยู่ในนั้นนะฮะ สวัสดีครับผม เราจะปลุกแม่ยังไงดี มีอะไรให้เราโยนใส่หน้าแม่ได้บ้าง โธ่ไอเด็กเหี้ยเฮ้ย ขึ้นเตียงดิ ฮึบ Yeah bitch แม่ฉันมาแล้ว เอาแล้วไง ไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรน้องผมเป็นโรคหัวใจเนี่ยนะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วใครจะเปิดประตูอะไรเนี่ยเอ้ย กูแอบก่อน โอ้ยเฮียมุดใต้เตียงได้เจ๋งว่ะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรต้องกลัวนะกันครับ เกมเป็นแค่ Alpha มันจะมีอะไรมากมาย ฮะ นี่อะไรไม่รู้กูหยิบมาก่อน กูสู้นะเว้ยสัตว์ กูเป็นเด็กที่กูที่สู้อะทำไมอะ เฮ้ยมันนี่โอ้ยเฮียหลุดมือ ฮึบ รองเท้าบูทของพ่อแน่นอนครับ ได้ยินเสียงแม่ร้องเพลงอะ อยู่ตรงไหนวะ ไปครับวิ่งให้เร็วขึ้นครับ โยนน้ำร่อง เสียงนาฬิกาดัง เฮียขน โอ้โห โอ้โห อะไร อะไร What the fuck Holy shit <laughs> ทำไมวะ มึงตัวอะไร มึงมาเลยเว้ย กูมีหนังสือคู่ใจกูไม่กลัวเด็ดขาด Yeah bitch ได้ยินเสียงแม่ครับ แต่แม่เราอยู่ไหนครับ คุณแม่เล่นอะไรครับ ไม่สนุกนะครับ ออกมาได้แล้วครับ หืม เอ้าเฮีย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เราทะลุมันในกระจกได้ด้วย นี่มัน Alice in Wonderland ชัดๆเลยเนี่ยนะ ก็ใครที่ดูคลิปอยู่แล้วหลอนหน้าผมก็พยายามมองจอเกมไว้นะฮะ ไม่ต้องมองหน้านะครับ เพราะรู้ตัวครับว่าตอนนี้หน้าตาน่ากลัวเหี้ยๆเลย โอ้ยคุณแม่นี่ก็หรรษาจังเลยครับ ร้องเพลงอยู่ได้ ไม่สงสารกูสักคำ ฮึบ ต้องยกออกใช่ไหม เฮ้ย เรายืนได้ว่ะ ยืนได้แล้วครับ เหมือนเก็บแอร์เมื่อกี้แล้วเรา level up ครับ เราโตขึ้นหรือเปล่าวะ เข้ามาละ ใช่ปะ โอ้ ชัดเลย สไลเดอร์บรูด ต้องขออภัยนะครับ เหมือนผมยังไม่ใช้ ยังไม่ชินโปรแกรมนะครับ เพราะอันนี้เป็นโปรแกรมใหม่ที่ผมเพิ่งลอง ก็คือโปรแกรม Action นั่นเอง มันสามารถอัดไปพร้อมกันได้นะครับ กล้องกับไฟล์เกม โดยไม่ต้องมา sync ให้เสียเวลา ทำไมเปิดไม่ได้ เอาโยนหมีเข้าไปให้หมีเปิดให้ เยี่ยม หมีนี่ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆครับ ไปต่อครับ ไงหมี โอ้โอ้ what the fuck โอ้โอ้แบตโน้ตบุ๊กก็จะหมดนะครับ อืม มันจะจบแล้วครับ จบการ Alpha Test นะครับ เพราะว่าเกมมันยังไม่ beta เนาะ ต้องเข้าใจกันด้วย ไว้เดี๋ยวถ้า beta ผมรับรองว่าผมจะหามาเล่นให้ได้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าดูแล้วเนื้อหาเกมค่อนข้างน่าสนใจนะ ผมชอบครับ เรื่องความสยองก็จัดว่าโอเคเลย เฮ้ยจบดิ โอ้โห ก็หล่นเอ้ย เฮ้ย ตัวอะไร อืม จัดว่าเยี่ยมครับ Thanks for playing โอเคครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะครับ
Holy shit! Holy shit!